สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับทุกท่านครับ วันนี้แวะมาทางบ้านจานหมูพอดีครับ จะไปซื้อ พยายามซื้อไส้กรอกอยู่เซเว่นกลางซอยครับผมก็เลยแวะมา ดูว่าอาจารย์หมูท่านอยู่บ้านไหม ครับ ก็เดี๋ยวไป ทักทายอาจารย์หมูก่อนครับผม อาจารย์หมู
ครับสวัสดีครับผม
ไม่เจอหน้ากันนานเลยเนาะกี่อาทิตย์แล้วเรา
โอ้
2-3 อาทิตย์
2-3 อาทิตย์ครับ
เกือบเดือนเนาะ
ครับผม
อาทิตย์นี้ว่างไหม
ว่างสำหรับอาจารย์อนันต์ว่างเสมอครับ
นี่ <laughs> ได้ข่าวว่าเซียนอยู่ ได้ข่าวว่าเซียนอยู่ใช่ไหม
เสี้ยนครับเสี้ยน
โอ้เซียนอยู่นะ
ครับผม
วัน นี้จะมา เยี่ยมค่ายท่านหน่อย
ครับผม
ครับผมขอดูชมนกหน่อยครับผมตอนนี้เลี้ยงอยู่กี่ตัว
ได้ครับได้ โอ้เนี่ย นกต่อ1 2 3 4
โอเคครับผม4 ตัวเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวขอดูตัวหน่อยนะครับผม ครับผมเดี๋ยว ขอชมนกอาจารย์หน่อยครับไป
ครับผม
นกต่อตัวหลักของอาจารย์
โอ้ตัวหลักอยู่นั่นครับตัวหลัก
ตัวหลัก
ครับผม
เจ้าอ่างเนาะ
เจ้าอ่างเถิดถึง
เดี๋ยวผมจะนี่ครับนกอาจารย์
ว้า
ครับผม อาจารย์หมู โอ้ท่านก็เลี้ยงไว้เยอะอยู่นะครับผมพี่น้อง
โอ้ตัวนั้นกงเฉลยอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้
วางวันอาทิตย์อ่ะ
ได้จักโต้ครับ
3
3 โต้บ่
แมน
ปื้ย นี่เลยอาจารย์ไม่แข็ง ชมเลยนะนี่ครับตัวเล็กตัวเก่งครับผม ตัวเก่งเลยครับผมเจ้าอ่างเนาะ
ครับผม
เจ้าอ่างอ่างซ่อนเลยบ่อาจารย์
อ่างซ้อน3คำครับ
อ่างซ่อน3 คำอ่างตลอดเนาะ
ไม่ตลอดหรอกครับไม่ตลอดไม่ตลอด
ฮะคือว่าตลอด
บ่ตลอดหรอก
ผมก็ว่าไม่ตลอดดิ
ครับบ่ตลอดหรอก บางทีมันก็หลุดครับ
โอ้ยเบื้องไล่ครับสนามปีกแน่นทีติดเลยวะ เต้น ไอออกนี่คันเลนนี่ คันเลนนี่มันตลอดเนาะ
ครับขอให้ออกครับ
บอกว่าขอให้เล่น
ขอให้เล่น
<laughs> โอ้ยขอให้เล่น
ครับ
มันตลอดครับอ่าง ดูสนาม
บ่ร้องกระติดครับตัวนี้
แม่น
แม่นว่านั่นไปบ่ห้องจะค้ำกระติด
ที่
ไปก็พญายสอนไปก็ท่านเวียน
โอ้ หมานนี่ตัวนี้ ผมว่ามันออกมือคู่มือชีบ่ฮะ
อยากบ่ฮู้
จะบอกว่าจันแหวนยังออกมือคู่มือชีวะ
จังหวะแม่นเหรอ
แม่นเจ้าบ่พังวะเนี่ยวะ
บ่พังจักเที่ยแล้วผม
ตัวนี้ตัวไหนครับนี่เจ้า
เต้าเทพ
เทพนมได้ขึ้นแล้วบ่
ได้ขึ้นแล้วครับ
โอ้
กลับคืนมาแล้วกลับคืนมากลับคืนมาแล้ว
นั่นว่ากลับขึ้นมาแล้วเทพนมครับผม
ห
วันนี้สมาโซ่ของเรื่องมันนี่ครับเทพนม
นีไปเที่ยวปีกว่าเกือบปี
เกือบปีเนาะ
7-8 เดือน
แต่ว่าแม่นหายครับที่เรียกว่าแม่นหาย
ก็กลับมาคืนครับกลับมาคืน
มัน ได้ที่
ออกไปเที่ยว
เจ้าของออกไปเที่ยวเริ่มปิดกรง <laughs> โอ้ยผมละตกใจไผเข้ามาไอ้นี่ได้เอ้าขอส้มเลยเด้ออาจารย์เด้อ
ได้ครับได้
จดคู่เนี่ยมาเยี่ยมค่าย ทีมงานครับผมทีมงานเดียวกันนี่แหละ เฮ็ดต่อนกอาทิตย์นี้สิออกต่อนำกันอยู่มั้งเนาะล่ะอาจารย์
บ่ค่อยอยากคูนกต่อผมบ่ค่อยคูจักตัวดอก
โอ้แต่ว่านกตัวอาจารย์จดบ่อยากคู่เนาะ
ครับมันหวงเสียงเฮ็ดหยังบุ
บ่อยากเบิ่งบักเทพนมนะ แต่ว่านกอาจารย์หมูนี่บ่จดบ่ค่อยอยากคู่ครับพี่น้อง อีหลี
แม่นครับ
แต่จังซี่ก็บ่ดิ้นเดะเนาะ
บ่ครับ
คันอยู่ในพะเนียดก็
พะเนียดก็มีบ้างนะครับ
ดิ้นแหน่เนาะ
ครับ
นิดหน่อยเนาะอู้เบิ่งสนับปีกครับผม
ทายขนครับทายขนช่วงนี้พัก
แล้วอาทิตย์นี้ออกเลย
นาจาครับ
นาจาบ่เอามาส้มนะครับอาจารย์
ได้ครับ
นี่ครับเจ้าเทพพนมครับผมพี่น้องเพิ่นหลุดไปรอบนึงครับผมของอาจารย์หมู
อ้าว
บรรยากาศ พื้นที่นาเลี้ยงนกอยู่ครับผมพี่น้อง
โทษเด้อ
ก็มาค่ำแล้วครับเลิกงานค่ำครับผมมื้อนี้ ก็สำหรับ
เออจะมาดูไอ้วัน
นี่ครับเจ้าเทพพนม เทพพนมเบิ่งเพิ่นสิยกบ่ครับนี่ เจ้าอ่างนกตัวเก่งเพิ่นแล้วครับนี่เจ้าอ่างนี่ เอ้าเจ้านาจ้าบ่คุ้มบ่
ครับนี่ครับนาจา
โอ้
นาจาอยู่หลังบ้านครับ
นาจาบ่แม่นนาจ้านะนาจ้าของอาจารย์ไอ้
ไม่ใช่ นี่
อาจารย์หยังวะ
อันนี้นาจาครับนาจา
อาจารย์ชัย เป็นนกสามกุก
ซี่กุ๊กแก้มครับ
ฮะสี่กุกแก้มสิ
ครับ
จะสามกุกเต็มแม่นบ่
เต็มครับ
อ๋อ จดคู่บ่ล่ะ
แต่ ส่วนมากของผมมันไม่ค่อยสู้กันเท่าไหร่นะ
ว่านกอายุกงมันหลายแล้ว มันตื่นผมเลย
จากตื่นกล้องบ่ครับบ่เคยถ่ายกล้อง
ตื่นกล้องติ
ครับน่าจะ
ตีกันแล้วบ่ โอ้บ่เอาเลยว่ะ
บ่เอา
บ่เอาเลยเนาะ
ครับผม
เห็นแต่นกค่ายนี่บ่เอาเลยว่ะบ่คู่เลยบ่คู่โซ่กล้องเลยว่ะ
ครับ บ่ครับบ่ค่อยอยากคูครับ ต้องเจอกันในป่าอย่างเดียวครับ
มันเจ้าเทพซะเอาอยู่เด้ เดี๋ยวเบิ่งเจ้าเทพพนม ทั้งหมดเลี้ยงไว้จักตัวอาจารย์
ฮะ
อยู่หม้อง
อยู่นี่1 2 3 4 5 6 7 ตัวครับ
หกตัวหกตัว
ครับ6 ตัวครับนก
แล้วอยู่
นั่นมีนกไหม
โรงงานเด้
อยู่โรงงาน3ครับ
เอาคือว่าหลายอยู่ตะกี้
เอาอีกแบ่งเขาเจ้าไปหมดแล้วครับ
โอ้ จะแบ่งนี่ แบ่งบ่ครับนี่คือว่าจั่งใดคือว่าสนใจก็มารับ
ไหนครับโอ้พวกนี้เก็บไว้ก่อนครับ
<laughs>
<laughs>
เก็บไว้ก่อนนั่นวะ
เก็บไว้ก่อนครับ
มีนกเฉลยนกเอ้ยนกพร่ำนกฝึกพ่อฝึกพ่อแบงบ่ครับ
นกฝึกเอาไปบ้านบ่ได้กลับมาจากตัวเลยครับไป 6 ตัว
เอ้า ไปอย่าง
เขาเจ้ามาคุบไปหมดแล้วครับ
โอ้ย แล้วข่าวว่านกเต็มถ่ายแล้วบอกกับบ้าน
ครับมีแต่รถผมไม่ได้ขนคนครับขนแต่นก
ฮะนกขนนกโอ้รถขนนก
รถขนนกครับ
พ่อกับผมหมดละ <laughs> ผมกับขนนก โอ้ยโยมเพื่อใดอาจารย์โยมเพื่อใด
อำเภอโนนแดงครับ
อำเภอโนนแดง จังหวัด
นครราชสีมาครับ
นครราชสีมาเนาะโนนแดง
ครับผม
ว่าจะโปรโมทขายไอ้แบ่งให้พวก FC อยากได้ครับ
เดี๋ยวครับยังครับ
บ่แบ่งเลยเนาะ
ครับ
นกกับบ่เป็นใจน้ำเด้
ครับนก
นก
บอครับ
บ่นกกับบ่เป็นใจน้ำบ่สู้เลยนะ
ครับบอครับ
บ่สู้เลยเนาะ
ครับบ่เอาครับบ่อยากไปอยู่กับผู้อื่น
เออบ่อยากไปอยู่กับผู้อื่นนกในรักเจ้าของขนาดเลยนกอาจารย์หมู แต่ว่าเจ้าอ่างนี่ลายงามขนาด เอาครับผม มากับมาเยี่ยมค่ายเพิ่นซื้อแล้วครับผมว่า สิผ่านมานี่ล่ะผ่านไปซื้อพาเมียไปซื้อของกินเหรอเลย มันเห็นมันเตเว่นอยู่ก็เลย โทรหาเพิ่น
ครับผม
พอดีเพิ่นอยู่ห้องพอดี เอาที่นี่พร้อมนะ
พร้อมครับพร้อมนาจาพร้อม
เออหมายสุพรรณบุรีนาจาเนาะ
ครับผม
นี่ตัวนี้นะครับนี่
นี่ครับตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ละความบอกอาทิตย์นี้ เดี๋ยวเจอกับเจ้าปินจังหน่อยเจ้าปินกำลังพับฟอร์ม
ครูกุกเรียกใส่กุก
ฮะ
ครูกุกเรียกใส่กุก
ซีกุก เรียกคุกกุกความเรียกใส่กุกความ
ครับผม
เขาเอิ้นนก
โป่งฟ้าครับ
โป่งฟ้าสิ
จาก
มันกับบ่สู้เนาะ
ได้ยินเขาว่านะครับ
มันกับบ่สู้
นี่แหละครับอาทิตย์ที่แล้วจัดมา3
ฮะที่เราจะมาสามไปทางไหนครับ
ไปบ้านเอื้อยครับ
ลาดบัวหลวง
ครับอยุธยา เป็นนกไม้ครับนกไม้เพิ่งได้7 แต้ม
เลย7 แต้ม โอ้ เจ้า นาจา อาจารย์หมูครับครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับอาจารย์หมูกับสีไปเพียงเท่านี้ครับผมจะ สำหรับ อาจารย์ท่านไหนเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อาจารย์ท่านไหนจะ สนับสนุนสมัครเป็นสมาชิก สนับสนุนค่ากาแฟ อาจารย์ของอนันต์นกเขาใหญ่ก็สามารถกดสมัครได้เลยนะครับผมเพราะว่าพร้อมให้สมัครแล้วครับผม สำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์หมูก็ต้องขอลาไปก่อนมาเยี่ยมชมอาจารย์หมูแค่นี้แล้วครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ ครับผม